การเมืองมันมาจนถึงเรื่องที่ว่าไม่รู้จะเอาอะไรเล่นก็มาเล่นเรื่องกรณีที่จะมีการอายัดตัวคุณทักษิณนะคะประเด็นหนึ่งหนึ่งสอง ประเด็นนี้เนี่ยไม่มีใครในบ้านในเมืองนี้เขาไม่รู้ค่ะมึงจะตื่นเต้นทำไมคะอีพวกอีอีอีพวกติ่งส้ม มึงไปดูพ่อมันนู่น ตกลงบ้านที่เป็นแม่ของบ้านที่เป็นแม่ของแม่มันเนี่ยตกลงใช่ของมันไหมหรือยังไงอะไรก็ไปดูกัน วันนี้ออกมาแถลงข่าวแล้วนี่คะก็แล้วไปไม่ได้มีใครไปว่าอะไร นะคะแล้วประเด็นที่ฉันพูดมันมีคนบางคนอย่างเช่นใบปอเงี้ยก็ไปโพสต์ บอกว่าหยกโดนอุ้มแล้วเศรษฐาเนี่ยจะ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 ไปดูเมื่อไหร่ และนายกรัฐมนตรีจะต้องไปนั่งดูทุกคนที่เป็นคดีหรือทุกคนที่ถูกตำรวจหรืออะไรเหรอเขาก็โดนหมายจับตำรวจก็ไปจับก็ปกติ มึงจะให้นายกสั่งไปเหรอคะว่าเออคนนี้มันโดนหมายจับมึงไม่ต้องไปจับมันนะมันคนละเรื่องไหม เรื่องที่เรื่องอย่างเงี้ยมึงสนใจนะมึงทำไมไม่สนใจสถานการณ์บ้านเมืองวันนี้จะเป็นยังไง ช่วยกันออกมาผลักดันสิคะช่วยกันออกมาเรียกร้องสิคะว่าดิจิตอลวอลเล็ตมันสำคัญกับประชาชนมันเป็นสิ่งที่ประชาชนควรจะได้รับวันนี้ใครจะไปสนใจว่าใครจะถูกจับ วันนี้ใครจะไปสนใจว่าใครจะถูกอุ้ม เขาสนใจอย่างเดียวเขากูจะผ่านช่วงนี้ไปได้ยังไงเพราะรัฐบาลก็ทำอะไรได้ไม่เต็มที่ นะคะ เอาประเด็นเนี้ยมาตีฟูกันเพื่ออะไรเพื่อกลบอะไรของพวกมึงและไอ้พวกที่กำลังไปเย้ยวๆอยู่วันนี้จะเอาหน้าไปไว้ไหนในเมื่อในที่สุดแล้วเนี่ยนะคะเดี๋ยวเขาก็มีกระบวนการอะไรต่างๆออกมาเยอะแยะมากมายมึงไม่ต้องตีปีบมึงไม่ต้องตีปีบ นะคะไม่ต้องไปยุ่งกับเขาได้แล้วเลิกยุ่งกับเขาได้แล้วมึงไปดูดีกว่าว่ากรณีที่มันมีการหนีทหารเนี่ย สรุปแล้วก็คือหนีทหารเนี่ยนะคะ มันหมดอายุความ จริงๆไม่มีใครทำอะไรมึงได้แล้ว แต่ด้วยความที่แบบว่าเสือกมั่นมากก็ไปเอาใบนั้นมาให้เขาดูพอพอพอเอาใบนั้นออกมาเขาก็ไปดูต้นขั้ว ไม่มีต้นขั้วก็แปลว่ามันไม่ได้ออกไปจาก กองทัพคุณไปเอามาจากไหนล่ะ ก็แทนที่จะตอบเขาก็บอกว่ามีมีก็แล้วกันได้ก็แล้วกัน อ่า ในขณะเดียวกันก็พูดถึงบอกว่าเนี่ยกองทัพจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ นะทั้งสามคนของเขานั่นแหละ นะไม่ว่าจะเป็นวิโรจน์หรือไม่ว่าจะเป็นแบงค์ นะไม่ว่าจะเป็น จิรัฏฐ์ ก็เบี่ยงเบนคำเบี่ยงเบนตัวเองออก โดยบอกว่าเพราะกองทัพเนี่ยมันจะต้องมีคนที่ติดคุกอย่างนี้ดิฉันบอกว่าถ้าเกิดว่ามันมีหลักฐานว่าใครที่โกงหรือเอาใบอันนี้มาขายเนี่ยคุณไปหาข้อมูลมาเลย โดยเฉพาะแบงค์ที่ออกมาพูดนะบอกว่ากรณีหนีทหารของตัวเองเนี่ยอยากจะให้มันโอ้โหอยากให้เพจดังเนี่ยมันเอามาจังเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องชื่อเรื่องอะไรพูดเต็มๆเลยอะไรเนี่ยก็จะได้ฟ้องกันถนัดนี่คือนักการเมืองที่ขู่ประชาชนซึ่งคุณมีหน้าที่ นะคุณมีหน้าที่และประชาชนมีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบคุณถ้าไม่ใช่ก็จบสิคะจะฟ้องเขาทำไม หรือถ้าจะฟ้องก็ไม่ได้ว่าหรอกแต่ก็จะได้รู้ไว้ว่านักการเมืองฝ่ายคุณแตะต้องไม่ได้ เวลาที่คุณไปแตะต้องคนอื่นเนี่ยนะคุณบอกว่าคุณตรวจสอบแต่พอเวลาคนอื่นไปแตะต้องคุณคุณหาว่าเขากลั่นแกล้ง จริยธรรมทางการเมืองของพวกคุณมันไม่มีอ่ะ ทำไมคุณถึงกลัวการตรวจสอบแล้วถ้าใครไปตรวจสอบคุณคุณก็จะอ้างบอกว่าคุณจะฟ้อง คุณมีหลักฐานคุณก็เอาออกมาสิคะไม่ใช่ต้องรอให้เขาไปขอพ่อขอแม่มา สุดท้ายเนี่ยมันเป็นยังไง เขาสงสัยเขาถามไม่ได้เหรอก็ถ้าไม่ใช่คุณก็จบคุณก็หลักฐานมานะเหมือนจิรัฏฐ์เนี่ยเขาก็เอาหลักฐานมาเผอิญหลักฐานมันไม่ใช่ของจริงไง สรุปเลยก็เลยกลายเป็นว่าประเด็นของผมเนี่ยเรื่องของผมเนี่ยสุดท้ายกองทัพต้องเคลียร์นะแสดงว่าในกองทัพมีคนเอาใบนี้ออกมาขายนู่นนี่นั่น ซึ่งมันไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่เลยค่ะ แต่เผอิญมันเป็นเรื่องที่มันเกิดจากพวกคุณเอง นะคะส่วนอีกคนนึงเนี่ยก็มั่นหน้ามากไปออกทุกรายการนะบอกว่าท้าเลยเอามาเลยนู่นนี่นั่น ก็เอาออกมาสิคะให้ประชาชนเขาดู คุณเป็นพรรคการเมืองคุณเป็นนักการเมืองคุณเป็นบุคคลสาธารณะคุณย่อมถูกประชาชนตรวจสอบได้ ทำไมประชาชนถึงจะตรวจสอบแล้วถามหาสิ่งที่คุณบอกว่าคุณมีอ่ะแต่แต่ทำไมยังไม่อยากให้ดูอ่ะ อ่ะถ้าคุณมีหลักฐานคุณก็เอาออกมาเดี๋ยวผมก็จะเอาของผมออกมาคือมาท้าทายอะไรอ่ะคุณต้องแสดงตัวเองสิว่าคุณบริสุทธิ์อ่ะคุณก็ต้องเอาออกมาสิ แล้ววันนี้ทำแต่เรื่องอะไรคะ มันไม่ใช่อ่ะ มาถึงเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์ดิฉันบอกว่าจริงๆไม่ต้องพูดเลย วันนี้คนที่ได้ประโยชน์จากซอฟต์พาวเวอร์เขาก็ไม่ได้อะไร มันกลัวกางเกงช้างนะคะว่าจะถูกก๊อปเดี๋ยวจะมาจากจีนนู่นนี่นั่นดิฉันบอกว่าถ้าเกิดมาจากจีนสามสิบบาท นะคะ มาจากจีนสามสิบบาทคนไทยไปซื้อเอามาขายตัวละร้อยห้าสิบกำไรเท่าตัวเอาก็ดีแล้ว ในขณะที่ของที่อยู่ในประเทศเนี่ยเราก็ต้องการขายให้กับนักท่องเที่ยวถูกไหม อ่ะตัวละเจ็ดสิบบาทแล้วยังไง ก็ขายได้แค่กำไรน้อยลงแต่ของคุณภาพมันต่างกันก็ให้เป็นตัวเลือกสิคะต้องเลิกขาย มึงอย่าไปขายนะแล้วตกลงเนี่ยลายช้างไม่ใช่ของไทยนะ มันเป็นของประเทศนั้นประเทศนี้ ก็ไม่รู้สิแต่กูจดลิขสิทธิ์แล้วอะ แล้วมันเป็นคนไทยกันยังไงมันกลัวคนไทยที่ด้วยกันเนี่ยนะฮะจะจะทำมาหาแดกได้หรือยังไง พอเขาจะขายของได้พอเขาจะทำมาหากินได้ก็บอกว่านู่นนี่นั่น การพัฒนาดิฉันบอกว่าวันนี้นะคะเรื่องของการพัฒนาเนี่ย นะเราอยู่ในยุคที่เราจะต้องต่อสู้แข่งขันและเพราะวันนี้เราเป็นรัฐบาล นะคะที่กำลังทำเรื่องพวกนี้ขึ้นมาตีฟูขึ้นมาให้คนมองเห็นแล้วก็เกิดลุกขึ้นมาทำไอ้นู่นไอ้นี่จนในที่สุดตอนเนี้ยกางเกงที่เหมือนกางเกงช้างคือเป็นกางเกงประจำจังหวัดหลายๆจังหวัดเนี่ยก็ผุดกันออกมาเป็นไงฮะถ้านักท่องเที่ยวมันมาเนี่ย มันชอบจังหวัดไหนมันก็ซื้อจังหวัดนั้นเดี๋ยวก็มีลพบุรีจะมีกางเกงลิงน้องคนหนึ่งบอกว่าจะทำขายรีบๆเลยนะคะไปเดี๋ยวจะโดนแย่งซะก่อน นะคะกางเกงแมวโคราชก็มาแล้วกางเกงเอ่อ ของ เอ่อแม่กลองอะไรพวกนี้เข้ามากันแล้วค่ะ แล้วจะแปลกอะไรถ้าเกิดว่าประเทศไทยเนี่ยมีเจ็ดสิบกว่าจังหวัดแล้วมันจะมีกางเกงทุกจังหวัดอะ ถ้าเขาขายได้ก็ปล่อยเขาทำสิคะ มันเป็นอะไรกันนักกันหนาอยากจะรู้ส่วนประเด็นอีกอันหนึ่งก็คือซอฟต์พาวเวอร์ที่ พูดถึงเรื่องสงกรานต์เนี่ยตีฟูกันขึ้นมาเพราะอะไร ถูกสงกรานต์เนี่ยนะคะมันมีหลายประเทศในอาเซียนเนี่ยมีหลายประเทศที่เขาก็เล่นสงกรานต์อินเดียก็มีสงกรานต์นะคะแต่เขาเป็นสงกรานต์ที่สาดสีใส่กัน เริ่มมาตั้งแต่ลอยกระทงแล้วมึงเป็นหาอะไรคะประเทศที่มีทุกอย่างเนี่ยเพียงแต่เสนอขายออกไปเท่านั้นเอง ก็มีคนไทยนี่แหละค่ะที่มึงมาด้อยค่ามานู่นมานี่มานั่น โอ้ยอุ๊งอิ๊งคิดได้ยังไงเอาอันนี้มาเป็นซอฟต์พาวเวอร์อะไรไอ้นู่นนี่นั่นไงถ้าเกิดว่าเขาถ้าเกิดอุ๊งอิ๊งไม่คิดมึงคิดได้ไหมอะซอฟต์พาวเวอร์อะ กางเกงไก่สวยมากใช่ค่ะใครใครใครค้าก็ค้าใครใครทำก็ทำค่ะมันถึงยุคที่เราจะสร้างเนื้อสร้างตัวถึงยุคที่เราจะได้มีโอกาสทำมาหากินมึงจะมึงไม่ทำก็อย่าทำ สงกรานต์เนี่ยก็มาบอกว่าคิดได้ยังไง นะคะ คิดได้ยังไงจะต้องเล่นน้ำกันทั้งเดือนเล่นกันแค่เจ็ดสี่ห้าวันเนี่ยก็จะตายห่ากันอยู่แล้วประทานโทษนะคะมึงเอาสมองหรือเอาอะไรคิดคะ มึงดูข่าวเนี่ยมึงดูมึงมึงดูขนาดไหน เขาประกาศให้เล่นทั้งเดือนแต่ไม่ได้หมายความว่าออกกฎหมายว่ามึงจะต้องเล่นส่งสงกรานต์กันทั้งเดือนทุกจังหวัด แล้วไม่ได้มีกฎหมายอันไหนบังคับว่าเฮ้ยมึงจะต้องเล่นสงกรานต์นะเพราะกูประกาศออกมาแล้ว มึงไม่เล่นมึงก็ไม่ต้องออกมาค่ะ เขาไม่ได้สาดกันโครมโครมตามถนน หมายความว่าเขาอาจจะไปจัดคือบางจังหวัดเนี่ยมันเล่นกันทั้งเดือนอยู่แล้ว นะคะหลายๆจังหวัดโดยเฉพาะภาคเหนือเนี่ยเขาเล่นสงกรานต์กันเนี่ยตั้งแต่ยังไม่ถึงวันที่สิบสามเลยก็มีมันร้อน นะหรือวันไหลทั้งนั้นไหลทั้งนี้ไหลจังหวัดนั้นไหลจังหวัดนี้นั้นมันก็คือไม่ได้อยู่ในช่วงวันที่สิบสามอ่ะ แล้วคนเยอะมากไม่ว่าจะเป็นพัทไม่ไม่ว่าจะเป็นไหลที่พระประแดงไหลพัทยาไหลบางแสนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ดึงดูดคนดึงดูดนักท่องเที่ยวไปดิ คือมึงจะตายห่าหรือไงกับการที่ประเทศไทยมันจะได้เกิดแล้วคนเนี่ยจะได้ทำมาหากิน จะพูดกันไปทำไมคะดิฉันไม่เข้าใจเลย นะคะ ส่วนกรณีของเอ่อที่มันมีการพูดนะถึง การที่รัฐบาลนี้เข้ามาแล้วนะคะจนกระทั่งถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรไปถึงไหนมึงไปอยู่ในรูไหนมาคะ ถึงได้ไม่เห็นว่ารัฐบาลเขาทำอะไรบ้างอะ วันนี้ดิฉันบอกเลยค่ะว่า เพื่อไทย พูดตรงๆนะคะเพื่อไทยมึงมึงเบาๆก็ได้ วันนี้ทำงานจนกระทั่งคนเขาตามเก็บไม่ทันแล้ว นักข่าวแต่ละสำนักเนี่ยนะฉันบอกว่าแต่ละสำนักเนี่ยเอาข่าวเนี่ยสมมุตินะคะว่ามันมีสำนักข่าวเนี่ยทั้งหมดเนี่ยกี่สำนักก็ว่าไป ทุกสำนักเนี่ยนะคะขอให้ได้ข่าวการทำงานของรัฐบาลเนี่ยนะสำนักละสำนักละเรื่องเนี่ยยังไม่พอเลยค่ะ แล้วรัฐบาลที่เข้ามาทำงานขนาดนี้มึงไม่เอามึงจะเอารัฐบาลแบบไหนคะ มึงจะเอารัฐบาลแบบแห่ไปแห่มา วันๆก็มีแต่เรื่องที่จะต้องมานั่งแก้ตัววันๆก็มีแต่เรื่องที่จะต้องสร้างภาพ ถ้าเป็นพินอคคิโอป่านนี้จมูกมึงอะนะคะยาวข้ามประเทศไปถึงเขมรแล้วค่ะ แต่ละเรื่องแต่งกันขึ้นมาตั้งแต่ไปงานศพพ่อไม่ทันจนกระทั่งมาถึงบ้านยาย แล้วจะยังไงกันอีก สรุปสุดท้ายเลยนะคะสื่ออย่างสรยุทธ์ก็รีบเอาข่าวมาเสนอค่ะ นะเป็นการนำเสนอข่าวให้รู้ว่าแหมที่ผ่านมาเนี่ยเอากันใหญ่เลยนะสุดท้ายเขาก็ชี้แจงได้เห็นไหมมีใครมีใครเขาไปหวังว่ามึงจะชี้แจงไม่ได้คะ นะแล้วก็ส่วนประเด็นของการที่ มีการกล่าวหาคุณเศรษฐาว่าไม่ดู นะคะไม่ดูในเรื่องของเด็กๆนะที่ถูกดำเนินคดีดิฉันถามว่า เป็นรัฐบาลจริงๆแล้วนะคะก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายอยู่แล้ว เรื่องนี้มหาดไทยเขาก็ดูแลกันอยู่แล้ว มันจะต้องถึงเศรษฐาเหรอคะเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีที่ต้องดูแลคนทั้งประเทศ แล้วคนที่เศรษฐาจะดูแลก็คือคนที่ไม่ได้ไปทำผิดกฎหมาย แล้วถ้าคุณบอกว่าก็กฎหมายมันผิดกฎหมายมันผิดมึงก็พยายามแก้สิคะ แล้วถ้าเกิดว่ามึงพยายามแก้แล้วมันแก้ไม่ได้มึงก็ต้องเคารพค่ะ มึงจะอยู่กันยังไงอะถ้าไม่มีอะไรที่จะต้องเคารพเลยอะ